สวัสดีครับมาบอกกันอีกเก่ากับช่องน้าหำchannel ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอัปเดตนะครับนะการมื้อนี้เป็นการที่เฮา บ่คลุมแสลมให้กับทุเรียนหน่อยนะครับเนาะปลูกใหม่ บ่คลุมแสลมให้ ทุเรียนปลูกใหม่เนาะครับเนาะ มีผลดีผลเสียจังไดเนาะครับเนาะเฮาสิมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับ การที่เฮาบ่ได้คลุมแสลมให้เนาะครับเนาะพี่น้อง ก็พูดถึงการบ่ได้คลุมแสลมเนาะครับเนาะ ข้อเสียเนาะครับเนาะข้อเสียคือ การ ทุเรียนได้รับผลกระทบจากแดดนะครับเนาะ เพิ่นจะแตกยอดสาเนาะครับเนาะ เพิ่นจะแตกยอดสาผลเสียของเพิ่น คือ ทุเรียนบ่มีผลปัญหาหรอกครับแต่ว่าเพิ่นจะแตกยอดสาครับเนาะ นี่นะครับการที่บ่คลุมแสลมให้ทุเรียนเล็กเฮาเนาะครับเนาะ ข้อเสียเนาะครับข้อดีคือหยังครับคือ ถ้าเพิ่นได้แตกยอดแล้ว เพิ่นจะบ่มีผลกระทบครับกับแดดครับ เพราะว่าความเคยชินที่เฮาได้สร้างเพิ่น ได้เฮ็ดได้ปล่อยเพิ่นทิ้งไว้ รดแต่น้ำเนาะครับเนาะให้ ปุ๋ยก็บ่ทันให้เนาะครับเนาะรดแต่น้ำ พอเพิ่นเห็นเริ่มเพิ่นแตกปลีออกมานะครับเนาะเฮาจังใส่ปุ๋ยให้เนาะครับเนาะ ข้อดีของเพิ่นคือจังซี่ครับเพิ่นสิทนแดดครับ เพิ่นสิทนแดดได้ ข้อดีเนาะครับเนาะ ข้อเสียก็คือเพิ่นจะ แตกยอดซ่า นี่แหละครับ การบ่คลุมแสลมให้ทุเรียนน้อยเนาะครับเนาะ ทุเรียนปลูกใหม่ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับใบเพิ่นก็จะบ่เขียวสดปานใดครับเพิ่นก็จะหมองๆเพราะว่าเพิ่นได้รับแสงแดดเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้คลุมแสลมเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งตัวคลุมแสลมครับ บ่ได้คลุมเนาะครับเนาะ ปลูกพร้อมกันเนาะครับเนาะ ตัวนี้เพิ่งจะเห็นปลียอดออกนะครับ เพิ่งจะเห็นปลียอดออก นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยไปแล้วครับเริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นแล้ว เพื่อให้เพิ่นทำการแตกยอดเนาะครับเนาะ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวคลุมแสลมเนาะครับเนาะปลูกพร้อมกันครับพร้อมกันเลยครับว่ามันจะแตกต่างกันจังไดเนาะครับเนาะแล้วก็จะให้พี่น้องอัน นำไปปลูกเนาะว่าจะคลุมแสลมดีหรือบ่คลุม <laughs> ไปเปรียบเทียบกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับต้นทุเรียนที่ คลุมแสลมนะครับเนาะเบิ่งครับ การแตกยอดของเพิ่นนะครับเนาะ อันนี้เป็นยอดชุดที่2นะครับ ยอดชุดที่2นะครับที่เพิ่นแตก เปรียบเทียบกับตัวบ่ทันได้คลุมแสลมนะครับเนาะ ตัวบ่ทันได้คลุมแสลม เพิ่งจะแตกยอดแรกครับเพิ่งแตกกับบ่ทันดีปานใดครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ยอดชุดที่2นะครับ กำลังเริ่มเดินนี่ พี่น้องครับ ตัวนี้น่าจะเป็นชุดที่3นะครับ ตัวนี้นี่ชุดที่3ครับกำลังสิโผล่ครับนี่นะครับการที่เฮาคลุมแสลม กับตัวที่บ่ได้คลุมแสลมนะครับ มันจะมีข้อแตกต่างกันประมาณนี้ครับพี่น้อง เพราะว่าการคลุมแสลมเพิ่นจะเฮ็ดให้ทุเรียนเพิ่นบ่เกิดความเครียดครับ นี่ครับ ยอดครับ ยอดชุดที่สองครับตัวนี้กำลังเริ่ม จะเป็นหางปลาทูแล้วครับพี่น้อง ยอดเริ่มเป็นหางปลาทูแล้ว นี่ครับ ต้นที่บ่ได้คลุมแสลมนะครับเนาะ เพิ่นจะเกิดความเครียดนะครับ เพิ่นจะบ่ได้สร้างยอดใหม่ขึ้นมาเนาะครับเนาะ จะสร้างยอดแต่ว่าเพิ่นช้า เพื่อเพิ่นจะปรับตัวได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ การคลุมแสลมเป็นหางปลาทูแล้ว ใบดาบนะครับพี่น้อง จะมีผลดีกว่ากันครับพี่น้อง ผมเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งว่าพี่น้องจะปลูกแบบใด ข้อดีคนละอย่างครับพี่น้อง ตัวที่บ่ได้คลุมแสลมเพิ่นในช่วงแรกเพิ่นสิปรับสภาพเพิ่นครับ พอเพิ่นได้แตกยอดแล้ว เพิ่นได้แตกยอดแล้วเพิ่นก็จะปรับสภาพได้รวดเร็วครับ ทนต่อแดดได้ครับ ครับ เปรียบเทียบกับตัวคลุมแสลมนะครับเนาะ เพิ่นสิปรับสภาพเพิ่นได้ง่ายครับ ถ้าเฮาไปปล่อยใส่แดดเลย เพิ่นจะสู้ตัวปลูกบ่คลุมแสลมครับ สู้ตัวนั้นบ่ได้ครับ ตัวนั้นจะดีกว่าครับ ถ้าเพิ่นได้แตกยอด เพิ่นก็จะได้ปรับสภาพได้เร็วครับ ตัวบ่คลุมแสลม เพิ่นจะทนต่อแดด ตัวนี้แตกยอดเร็ว แต่ว่าบ่ทนแดดครับพี่น้อง ถ้าใบอ่อนได้กระทบใบแดดแล้ว กระทบแดดแล้ว เพิ่นจะมีอาการเกิดความเครียดครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็จะปรับสภาพโดยแบบวิธีง่ายๆครับพี่น้อง คอยให้เพิ่นรับสภาพก่อนนะครับพี่น้อง พอเพิ่นได้แข็งแรง ได้การเจริญเติบโตเพิ่นดีแล้ว ประมาณได้จักปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าเฮาก็เริ่มจะเอาแสลมออกนะครับเนาะ เพื่อให้เพิ่นปรับสภาพใส่แดด <laughs> นี่นะครับ ข้อเสียของอันคลุมแสลมเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ข้อดีเพิ่นก็แตกยอดไว มีความสมบูรณ์เร็วครับพี่น้อง ครับ คลุมแสลมจะดีทุกต้นเลยครับ บ่ค่อยเสีย การเจริญเติบโตบ่ชะงักนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ แตกชุดที่สามนะครับเนี่ย ชุดใบเพิ่น ตั้งแต่ปลูกมานี่ครับ ชุดที่สามนะครับ ใบครับ เบิ่งครับ ใบใหญ่หนาครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะแตกดีครับ ระยะเวลาที่ผมปลูกมาเดือนกว่าครับพี่น้อง มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดือนกว่า เพิ่นออกได้ประมาณพุ้นครับ คืบกว่าครับพี่น้อง ถือว่าการเจริญเติบโตเป็นที่น่าพอใจนะครับ ดีมากเลยครับ นี่ครับ การแตกยอดของเพิ่น นี่นะครับ การคลุมแสลมกับบริคลุมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาย้อนไปเบิ่งตัวบ่ได้คลุมแสลมเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัวบ่ได้คลุมแสลมเนาะครับเนาะ ลักษณะของเพิ่น นี่ครับปลูกพร้อมกันครับกับตัวคลุมแสลม เพิ่นกำลังแทงปีกอันนี้ กำลังจะเป็นหางปลาทูครับพี่น้อง ใบเพิ่นก็จะบ่สดใสเนาะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่เป็นหยังครับคือเพิ่นปรับสภาพใส่แดดบ่ได้ครับ จนใบเพิ่นเลยเป็นหมองๆเนาะครับเนาะ ก็ตัวนี้ก็บ่มีปัญหาครับเริ่มแล้วครับเริ่มจะแตกยอดแล้วครับ เริ่มจะแตกเป็น หางปลาทูแล้วครับ นี่ครับนี่นะครับ นี่นะครับขอเปรียบเทียบ อันที่เฮาบ่ได้คลุมแสลมให้ทุเรียนปลูกใหม่นะครับเนาะ กับตัวคลุมข้อแตกต่างกันสิประมาณนี้นะครับให้พี่น้องนำไปปรับใส่เบิ่งว่าจะเลือกคลุมหรือบ่คลุมเนาะครับเนาะ ตัวบ่คลุมก็สิ บ่งยอดจ้าครับพี่น้องแต่ว่าบ่งมาแล้วก็สิทนต่อสภาพแดดครับเพราะว่าเพิ่นสิได้ปรับสภาพของเพิ่นไว้แล้วเนาะครับเนาะ ตัวคลุม แตกยอดดีครับพี่น้อง แตกยอดดียอดเดินดีครับพี่น้องการเจริญเติบโตใหญ่เร็วครับพี่น้องแต่ว่าเฮาจะมีปัญหาช่วงเฮารื้อแสลมเนาะครับเนาะ ฉะนั้น แต่ว่าก็โอเคเฮาคอยปรับเอาเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้าหำchannel นะครับเนาะสวัสดีครับ